จากการวางรากฐานของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เราคุยกันคราวที่แล้วใช่ไหมก็นำมาสู่การปฏิรูประเบียบบริหารราชการแผ่นดิน
ครับ อืม
ในสมัยรัชกาลที่ 5 เกิดกระทรวงทบวงกรมขึ้นมา
ขึ้นมา
อันนี้คือการสร้างรัฐ ในขณะเดียวกัน
ชาติ
ชาติความเป็นชาติเนี่ยมันเป็นไอเดีย
ครับ
มันเป็นนามธรรม
การเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยเลยเรามีการหลอมรวมของกลุ่มชาติพันธุ์มากยิ่งขึ้น
ใช่
มันคือความหลากหลาย
คือถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะเราเปรียบเทียบกับพม่าก็สร้าง
ครับ ครับ ครับ
รัฐ
อืม
มาใกล้เคียงกับเราแต่เขาไม่สามารถสร้างชาติได้ไอแนวคิดแบบรักชาติเนี่ยมันมีหลายดีกรีนะคือคล้ายๆกับเรารักตัวเองกับเราหลงตัวเองอ่ะบางครั้งมันจะกลายเป็นการเข้าข้างตัวเองว่าชาติเราเนี่ยมันเหนือกว่าชาติอื่นๆ
ฮะ อืม ครับ อืม
อย่าพลาดชมรายการ LueCovery วันเสาร์ที่ 13 และอาทิตย์ที่ 14 กันยายนนี้ เวลา 9:40 น.ถึง 10 น.ทาง Top News